วันนี้เราจะมาเทตัวจาน ส่วนผสมปูนผมใช้ ก็จะเป็นปูน โครงสร้างผสมกับ ปูนก่อนะครับ แล้วก็เอาทรายละเอียดมานะครับ เราก็จะคนให้มันไล่ฟองอากาศ ให้เป็นเนื้อครีมประมาณนี้นะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ
อัตราส่วนบอกแล้วเนาะ
อัตราส่วนครึ่ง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 เลยครับตัวนี้ครึ่งครึ่งเลยครับ
ครึ่ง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 
เพราะว่า
โอเค
ตัวฐาน
จ้ะ
นี่ เป็นทาน้ำมันหรือว่าเป็น ของผมทา ทาตัววาสลีน เพราะว่าน้ำมันไม่ได้เตรียมมานะครับ ซึ่งมันก็แกะได้ แล้วก็ลูกค้าได้ไปก็จะประกอบ มันมีฐาน
น้ำมันกับวัสลีนก็ได้
ได้ได้ได้แต่น้ำมันเครื่องเก่าจะดีกว่า
อืม อือฮึ
มันจะทาง่ายแล้วเร็วกว่าด้วย หนึ่ง ฐานแล้วตัวประกอบเราประกอบเรียบร้อยนะครับ มันจะมีร่อง A ของมัน ส่วนตัวนี้ลูกค้าหลายท่านเอาไปประกอบแล้วมันองศามันเพี้ยนนะครับ แนะนำให้ลูกค้าหมุนให้เหลือประมาณนี้ก่อน ทั้งสองฝั่งนะครับ ยังเพิ่งเอา
อืม
ยังไม่ต้องเอาลงไปนะหมุนให้มันเหลือประมาณนิ้วนึงอะกะประมาณนิ้วนึงประมาณประมาณนิ้วนึงเพราะช่องไฟเรานิ้วนึงก็เผื่อประมาณนี้
นิ้วหนึ่ง
แล้วก็เราลงมาสวมตามรู
โอเคนะ